สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านป๊อข้าวมันไก่นะครับ สาขามิตรไมตรีซอยสิบทับหนึ่งหมู่บ้านเคซีนะครับ มาดูครับ ปึ๊บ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  มาดูครับวันนี้ผมจะกินเมนูอะไรครับ เอาข้าวหมกปลาทูจานหนึ่ง ปิ้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ข้าวหมกปลาทู อืมน้ำซุป มาชิมซุปกันก่อนครับ อืม จิ้มนะ อือหือ น้ำซุปอร่อยครับ มากินข้าวครับ แม่มันลำบากเว้ยตั้งกล้องคนเดียวนะ สลับเป็นกล้องหลังให้นะ อืมข้าวก็อร่อยครับ อ่า นี่ครับ ดูสิ ข้าวมันปลาทูมันจะเป็นยังไง จิ้ม นี่ครับ นี่ครับอืม อืม อืม อร่อยครับ ลองรับมากินดูครับ สุดยอดครับ